อภิมหาบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลครับเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทางเจ้าบ้านเนี่ยแชมป์ไร้พ่ายตลอดกาลไม่มีใครทำลายสถิติได้ ส่วนผู้มาเยือนครับแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงสุดตลอดกาลครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวันนี้ ลูกศิษย์ครับมาเจอกันเองนั่นก็คือมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเป็นศิษย์ก้นกุฏิของอาร์เซนเวนเกอร์ ส่วนไมเคิลคาริกครับเป็นศิษย์ก้นกุฏิของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับวันนี้ต้องคุมทีมมาเจอกันนะ ไม่ต้องพูดถึงฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกหรือ UCL หรือ FA ครับ ผลงานชนะมาต่อเนื่องครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง ผลงาน 2 นัดล่าสุดครับ ยังคงตาตึงใจครับ เก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมติดๆครับ และนัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยนะโดยการตบแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่2-0 แบบซิตี้สู้ไม่ได้เลยครับวันนี้พวกเขาเสียเปรียบแค่การเล่นนอกบ้านเท่านั้นเองครับที่เหลือไม่ได้เสียเปรียบเลยนะวันนี้นะสื่อต่างประเทศเนี่ยยกมาให้เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับดูดีกว่าที่ 1 ช่วงตัวครับวันนี้ดูยังไงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เจ้าก็เจี๊ยครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยวันนี้มองกันไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับวันนี้ขอเอามาฝาก 1 คู่โทนๆก็แล้วกันใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ มาเจอกันได้ในบ้านเขียวครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันครับฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆท่านสวัสดีครับ